ตอนนี้สตูลนะครับ ลูกเห็บตกแล้วครับผม นี่ครับ มาพวกนี้ครับ บ้าจริง
นู่น นู่นเลย รถน่ะนู่น
สตูลครับ สตูล พายุลูกเห็บมาแล้วครับผม มันหลังคาพังไม้เลยเดียว
อยู่ไหน
มา บ้านะ เกิดมา 20 กว่าปี 26 ปีแล้วเหมือนผมที่
ดูแลหลังคาตั้งแข็ง
เห็นมาครับ ไม่ออกเลยครับ ลูกเห็บพี่ มาบาโยนะ น้ำแข็งตกเฉย
โอ้ย เนี่ยเราเนี่ยเกิดมา โอ้ย ยังดำอยู่เลย
ได้ยินเสียงไหมครับ มันขึ้นหลังคาอยู่ ขึ้นหลังคาพังไม้เลย
เดี๋ยวมันจะไม่รู้มา
นี่ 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 ตัวใส่มือนิน โอ้โห เลยน้ำแข็งตกเฉย บ้าจริงจ้ะนะ
เราอย่างนั้นไง